สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมอัญชันกะทิ สูตรทำง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนน้อยแล้วก็วัตถุดิบน้อยมาก หน้าตาน่ากินแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาแช่ดอกอัญชันก่อนนะคะ เจ๊ปานเด็ดมาจากต้นเลยค่ะ เมื่อเช้าเหี่ยวๆหน่อยละ เป็นดอกอัญชันสด ใส่เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ จริงๆเพื่อนๆจะใช้แบบเป็นดอกอัญชันอบแห้งก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เขามีขาย อันนี้แบบสด แช่น้ำไม่นานนะคะ สีจากน้ำดอกอัญชันก็ออกมาแล้วค่ะ สีน้ำเงินสวยเลย และเรามาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดนะคะ และก็ละลายให้ทั้งสองอย่างเนี้ยเขาละลายก่อนแล้วค่อยตั้งไฟนะคะ ละลายน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วก็เอามาตั้งไฟนะคะ เราจะทำให้น้ำเชื่อมเขาสุกก่อน ให้เขาร้อนเคี่ยวให้เขาละลายก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราได้น้ำเชื่อมหอมใบเตยมากเลยค่ะ เตรียมในส่วนของกะทินะคะ เจ๊ปานใช้กะทิ 1 กล่อง 250 ml เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ละลายทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ยังไม่ต้องตั้งไฟ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เราจะเคี่ยวให้กะทิเขาหอม แต่ว่าไม่เปิดไฟแรง เพราะว่าเราไม่อยากให้กะทิแตกมันค่ะ กะทิสุกร้อนทั่วแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ และสุดท้ายค่ะในส่วนของแป้งอัญชันนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งมัน และน้ำอัญชันที่เราทำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย สีสันต้องการเข้มหรือว่าอ่อนเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้แป้งมันละลายแล้วก็ให้สีอัญชันเนี่ยเกาะเนื้อแป้งให้ smooth ทั่วกันนะคะ แล้วจึงนำแป้งมาตั้งไฟนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เราก็จะได้แป้งเนี่ยที่กำลังจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานใช้แป้งน้อยนะคะ เราเน้นความอร่อยจากกะทิแล้วก็สีอัญชันนะคะ ความหวานหรือว่าต้องการเพิ่มมากน้อยเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยค่ะเพื่อนๆ แป้งร้อนสุกทั่วแล้วก็จะได้สีอัญชันสุกใสแบบนี้เลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ช้อน2คันนะคะ จัดให้เป็นทรง แล้วก็หยอดลงไปในน้ำเชื่อมเลยค่ะ ทำนิดเดียวนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนจะทานนะคะ เราก็ราดกะทิลงไปในถ้วยของเราก่อน แล้วก็ตักอัญชันนะคะ ใส่ลอยลงไปข้างในเลย น้ำเชื่อมด้วยเลยนะคะ ตักพร้อมน้ำเชื่อมเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขนมไทยกะทิ อัญชันกะทิสูตรทำง่าย น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมมันมาก แป้งนุ่มหนึบ อร่อยลื่นคอมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขนมไทยสูตรนี้มีวัตถุดิบน้อยมากๆเลย เจ๊ปานทำนิดเดียวได้เยอะแยะเลย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ